คือไม่ไม่แปลกตอนหลังทำไมคนถึงสนใจมากขึ้นเราก็มาดูเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้มันแข่งขันสูงเราเรียกว่าปลาใหญ่กินปลาเล็กอ่ะมันยุมันอยู่ยากมากขึ้นธุรกิจอ่ะ ข้อที่สองสังคมมันลำบากเลยเนี่ยสังคมเมืองสังคมคนเมืองกรุงมันซับซ้อนเราเห็นไหมมีอาชญากรรมมีปัญหาอะไรสิมาถะโอ้โหมันปัญหามันเยอะ ทีนี้แล้วศูนย์ภูมิรักษ์เนี่ยทำไมไปเกี่ยวข้องอะไรศูนย์ภูมิรักษ์อย่างที่บอกมันอยู่ในแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
ใกล้เมืองเดินทางมาสะดวกที่นี่อย่างหนึ่งที่เป็นแรงดึงดูดให้คนเมืองมาคือผมเป็นคนกรุงเทพ
ครับ
ผ่านการทำงานธนาคารคือเป็นชีวิตคนเมืองอ่ะ
อืม
เขาก็อยากจะเห็นในชีวิตคนเมืองอาจารย์เปลี่ยนแปลงได้ยังไง
อืมอืม
บวกกับสองสาเหตุสามสาเหตุเมื่อกี้มาบวกว่าตัวผมเองด้วยเป็นคนเมืองแล้วเปลี่ยนวิถีชีวิต
ครับ อืม อืม
และที่สำคัญที่นี่มันแสดงแนวคิดพระเจ้าอยู่หัวด้วยมันก็เป็นตัวเชื่อมโยงว่า
ครับ
ในที่สุดก็คือ ทำตามพระเจ้าอยู่หัวดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้จะเป็นสาเหตุรวมๆที่ทำให้ที่นี่จึง คนเมืองจึงมาที่นี่มาก
ครับผม